หลังจากนั้น
โอเค
เนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อกี้บอก
ฮัลโหลสบายดี
กับนักข่าวช่องแปด
ใครเคยกินได้เห็ดนี่
ก่อนนะทีมงานมีใช่ไหมเดี๋ยวในโทรศัพท์เอาเปิดตอน
เห็ดใหญ่ๆ หลายท้องถิ่นเอิ้นต่างกันเนาะพี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำผึ้งหรือว่าเห็ดอันน่ะ เห็ดซีน
โทรมาพี่มีเรื่องอะไร
เนาะ กินนี่รสชาติมันคือซีนนะพี่น้อง อืม สิมาเห็ดอบเห็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวมีดไปทางไหนละ ใหญ่บ่ใหญ่กับซ้ำกับคนเลย
ไม่มีอะไรจะคุยแล้วอ่ะพี่
ผ่า
ไม่ไม่ใช่
คั่ว
ก่อน
นี่ อันนี้พื้นมันเบาก็ได้
คือคุณธรรมรัตน์เป็นนักข่าวช่องแปดที่อุดรธานีจะฟ้องก็ฟ้องสิฮะ แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ประเด็นคือเขาขอความเป็นธรรมมาแล้วพี่ทำแบบนี้นี่คือพี่เป็นผู้ชายที่ดีหรือไม่อย่างไรเปิดเสียงตอนที่ร้องไห้หน่อยตำรวจต้องไปดับไฟชาวบ้านก็กลัวไฟไหม้บ้านเอาเปิดเสียงในคลิป
เบิ่งหยัง เออ ได้กินเนาะ เออ นี่เอาแต่อัน
แล้วเหมือนกับนักข่าวมาทำไมเดี๋ยวจะฟ้องร้องคือต้องบอกก่อนนะคือเหตุการณ์ครั้งนี้ไอ้เรื่องการเผาการอะไรก็ดี
นี่ เฮ็ดสุกก่อนค่อยกิน
มันมีคลิปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เห็นบอกว่าประมาณว่าฝ่ายชายยืนด่าผู้หญิงเป็นคลิปยังไง
นี่ ออกอันนี้นะ เอาแต่อันนี้นะพี่น้อง
ชายอยู่ในบ้านค่ะบอกตำรวจว่าไม่มีอะไรก็แค่ทะเลาะกันผัวเมีย
บางคนก็กินอันนี้นะ แต่อันนี้บ่มัก อันพื้นมันเนี่ยเอาออก
นี่ค่ะ
อ่าเฮ็ดซีนก็ซอยแล้วแล้วพี่น้อง
มันจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
จากดอกใหญ่ๆ ซอยแล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวนี้ เอาเครื่องหอมใส่หม้อ แล้วเอาเห็ดไปล้าง อบเลยพี่น้อง เครื่องหอมก็บ่มีหยังหลาย เกลือแป้งนัวมะเผ็ด ว่า สิงไข่ข่า ผักบัวผักเทียมพี่น้องคือเราเฮ็ดให้กินธรรมดานี่แหละ นี่ หอมกุด เห็ดไปล้างก่อนเด้อ <coughs> ล้างเรียบร้อย ใส่หม้อกันเลย